Hello student สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูชายจะมาสอนภาษาอังกฤษนะครับ เกี่ยวกับ days วัน เพลงเกี่ยวกับวันนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วนะครับ เราได้เรียนวันทั้งเจ็ดไปแล้วนะครับ นักเรียนหลายคนอาจจะลืมนะครับ เดี๋ยวครูชายจะทบทวนคำศัพท์ให้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาร้องเพลงกัน ไปกันเลย นี่นะครับ seven days นะครับ วันทั้งเจ็ด วันแรกเลยนะครับ Sunday วันอาทิตย์ครับ สีแดง Monday วันจันทร์ สีเหลือง Tuesday วันอังคาร สีชมพู Wednesday วันพุธ สีเขียว Thursday วันพฤหัสบดี สีส้ม Friday วันศุกร์ สีฟ้า แล้วก็ Saturday วันเสาร์ สีม่วงนะครับ ซึ่งคำศัพท์พวกนี้นะครับครูชายได้สอนไปแล้วในคราวที่แล้วนะครับ นักเรียนน่าจะจำได้นะครับ ต่อไปก็ลองมาฟังเพลงกันเลยนะครับ เพลงวันทั้งเจ็ดเดี๋ยวเราให้ฟังก่อนนะครับ Sunday Monday Tuesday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  Wednesday Thursday Friday and Saturday Wednesday Thursday Friday and Saturday นะครับทำนองนี้นะครับ ก็ลองให้ฟังอีกรอบนะครับ Sunday Monday Tuesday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  Wednesday Thursday Friday and Saturday Wednesday Thursday Friday and Saturday พอได้ไหมครับรอบหนึ่งเนาะ Sunday Monday Tuesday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  Wednesday Thursday Friday and Saturday Wednesday Thursday Friday and Saturday โอเคครับ พอได้ไหมครับ ก็ขอฝากเพลงนี้ไว้นะครับสำหรับนักเรียนที่อยู่บ้านนะครับ ก็ฝึกร้องเพลงนะครับ ก่อนจะจากกันนะครับ ก็มี เพลงนี้นะครับ แต่เป็นไม่ใช่เสียงครูชายร้องนะครับ เป็นเสียงของเด็กๆร้องนะครับลองฟังดูนะครับสำหรับคราวหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะครับโปรดติดตามต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอฝากเพลงนี้ไว้นะครับ
Days.
Sunday, Monday, Tuesday. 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 Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Sunday, Monday, Tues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 day. Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday. Wednesday, Thursday, Friday, and Saturday.